ระดับโลกยังยอมรับ 2 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เจ๋งของจริงขึ้นท็อปสถิติโลก แข่งจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับภารกิจบนเวทีโลก ถึงแม้ทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ทั้ง 3 สนามในรอบแรกจะทำผลงานได้ไม่ดีนัก ด้วยผลงานลงสนาม 12 นัด แพ้ไปถึง 10 ชนะเพียง 2 เท่านั้น จบอันดับ 14 ของตารางมี 8 คะแนน จากการแข่งขันดังกล่าวมี 2 นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ติดท็อปสถิติโลกของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ในครั้งนี้ กระทั่งแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกต่างต้องยอมรับในความแข็งแกร่งของพวกเธอ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีติดท็อปสถิติโลกถึง 4 รายการในการแข่งขัน วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ครั้งนี้ ทั้ง Best Scorer อันดับ 9 ของโลก Best Attack อันดับ 9 ของโลก Best Digger อันดับ 15 ของโลก หนึ่งในนั้น ชัชชุอร โมกศรีติดท็อปอันดับ 1 ของโลก Best Receiver อีกด้วย และอีกหนึ่งนักตบสาวทีมชาติไทยอย่างพรพรรณเกิดปราดติดท็อป 6 Best Setter ของโลก ชลบุรีไม่มีแผนดึงโบลิงกิร่วมทัพเพราะค่าเหนื่อยที่สูงเกินไป ชลบุรี FC ไม่มีแผนในการคว้าตัวโจนาธานโบลิงกิ อดีตดาวยิงของปราสาทสายฟ้า เพราะมีค่าเหนื่อยที่สูงเกินไป ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะเกี่ยวกับตัวของโจนาธานโบลิงกิ อดีตดาวยิงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแข้งเนื้อหอม หลังแยกทางกับทีม ล่าสุดจากข่าวลือที่ว่าชลบุรี FC ให้ความสนใจดาวยิงชาวคองโก ก็ได้มีการปฏิเสธจากทางเสี่ยนบ อันนบสิงห์ตัวทองเรียบร้อยแล้ว โดยจากรายงานมีการเปิดเผยว่า รองประธานของทัพฉลามชล ได้ออกมาปฏิเสธโอกาสในการคว้าตัวโจนาธานโบลิงกิ เพราะมองว่ามีค่าเหนื่อยที่สูงเกินไป และไม่ได้อยู่ในนโยบายของทีม หลังเจ้าตัวมีค่าเหนื่อยสูงถึง 1 ล้านบาทต่อเดือน โดยเม็ดเงินดังกล่าว สามารถนำไปจ่ายให้กับแข้งไทยได้ถึง 5 คน สำหรับชลบุรี FC เดินหน้าเปิดตัวผู้เล่นใหม่ไปแล้วหลายคนเริ่มจากเบนจามินเจมส์เดวิด อีชานดง ภูเก็ตเฟื่องคอน แพทริกเดโต อ่องกองมัน และล่าสุดวิลเลียมลีล่าเข้ามาเสริมหอก อุทัยธานีเสริมหนัก คว้าจิโรนฮามัดคุมเกมแดนกลาง อุทัยธานี FC เดินหน้าเสริมทัพปิดดิวคว้าตัวจิโรนฮามัดกองกลางวัย 32 ปี เข้ามาบู๊ลีกสูงสุดของเมืองไทย เปิดตัวนักเตะใหม่อีกรายสำหรับอุทัยธานี FC ทีมน้องใหม่แห่งศึกลีโวไทยลีก ล่าสุดเปิดตัวจิโรนฮามัดมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสวีเดนและอิรักเข้ามาช่วยแพ็กเกมแดนกลางอย่างเป็นทางการ สำหรับจิโรนฮามัดผ่านการลงเล่นให้กับทีมในยุโรปหลายสโมสร และในเอเชีย อาทิเช่น ค้าแข่งในลีกของสวีเดนในปี 2006 ถึง 2007 ส่วนปี 2007 ถึง 2008 เล่นให้กับมอลโม่ก่อนย้ายไปเล่นที่เยอรมันกับฮอฟเฟนไฮม์ ในปี 2013 ถึง 2014 และก็ย้ายไปลีกเบลเยียมในปี 2014 ถึง 2015 กับสโมสรสแตนดาร์ดลีแอสและกลับสวีเดนในปี 2016 ถึง 2017 กับแฮมมาบี้ ถัดจากนั้นในปี 2018 ถึง 2019 ย้ายมาเล่นในเอเชียกับทีมเกาหลีใต้อย่างอินชอนยูไนเต็ด แล้วกลับยุโรปในปี 2019 ถึง 2020 โดยไปค้าแข่งให้กับ HNK จอริก้า ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โอลิโป SK และอัลคาลูตทีมในลีกซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลถัดมา ฉลามชนเสริมหนึบประกาศคว้าสุภวัฒน์เฝ้าเสา ฉลามชนเปิดตัวในด่านวัย 23 จากทัพเขี้ยวสมุทรร่วมทัพอย่างเป็นทางการ ชลบุรี FC บรรลุข้อตกลงคว้าตัวสุภวัฒน์โยคะกุลผู้รักษาประตูจากสมุทรปราการซิตี้ทีมจากไทยลีก 2 ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นชลบุรี UTA Stadium เพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้า ด้านสุภวัฒน์โยคะกุล เดินทางมาเซ็นสัญญา พร้อมร่วมลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในช่วงปรีซีซั่นเป็นที่เรียบร้อย โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 23 ลงเฝ้าเสา ซึ่งสุภวัฒน์ถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 6 ของฉลามชน ต่อจากเบนจามินเจมส์เดวิด อีชานดง ภูเก็ตเฟื่องคอน แพทริกเดโต วิลเลียนลิล่า จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งภายใต้การคุมทัพของมาโกโตะเทกุระมุริ สำหรับสุภวัฒน์โยคะกุลเป็นชาวจังหวัดชลบุรี จบการศึกษาจากสวนกุหลาบวิทยาลัย ผ่านการค้าแข่งให้กับสมุทรปราการซิตี้ตั้งแต่ฤดูกาล 2019 เคยมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชีย 2019 รอบสุดท้าย ภายใต้การคุมทีมของอิสระศรีทะโล รวมถึงเคยถูกอากิระนิชิโนะเรียกตัวมาฝึกซ้อมกับทีมชาติชุด U23 เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายมาแล้วอีกด้วย ปราสาทสายฟ้าเปิดตัวลีออนเจมส์ล่าความสำเร็จกับทีมเป็นที่เรียบร้อย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจัดการเปิดตัวลีออนพิชยะเจมส์กองกลางอนาคตไกลเข้ามาร่วมทัพล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้า เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมแชมป์แห่งศึกลีโวไทยลีกได้ประกาศคว้าตัวลีออนพิชยะเจมส์แข้งวัย 21 ปีดีกรีทีมชาติไทยชุด U23 จากหนองบัวพิชยะ FC เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย สำหรับลีออนเจมส์ถือสัญชาติไทยอังกฤษเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ มีโอกาสลงเล่นครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีก U18 เมื่อฤดูกาล 2017-2018 จากนั้นปลายฤดูกาล 2019 ดาวเตะเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรได้เซ็นสัญญาระยะสั้นๆลงเล่นในไทยกับราชบุรี FC สุโขทัย FC และหนองบัวพิชยะ FC ก่อนจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่จรดปากกาเซ็นสัญญาคว้าตัวกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีชุดคว้าเหรียญเงินในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 มาร่วมทัพสู้ศึกในฤดูกาลหน้าโดยการสวมเสื้อหมายเลข 4 เพื่อป้องกันทุกแชมป์ในไทยและเป็นการเสริมแกร่งเพื่อสู้ศึก AFC Champions League อีกด้วย เดอะแรบบิทปล่อยยืมตะวันซบพยัคฆ์ล้านนาล่าตั๋วไทยลีก บีจีปทุม ทีมในศึกลีโวไทยลีกประกาศยืนยันปล่อยตะวันโคตรสุโพตัวริมเส้นไปให้กับเชียงใหม่ FC ทีมในศึก M150 Championship หรือไทยลีก 2 สู้ศึกในฤดูกาลหน้าด้วยสัญญายืมตัว ตะวันโคตรสุโพหนึ่งในผลผลิตจาก BGPU Academy ชุดแชมป์ Thailand Youth League อายุ 17 ปีเมื่อปี 2018 ขยับขึ้นสู่ชุดใหญ่ช่วงต้นซีซั่น 2019 จากนั้นลัดฟ้าสู่ประเทศญี่ปุ่นลุยเจลีก 3 ในชุด U23 กับเซเลโซโอซาก้า ทีมพันธมิตรลูกหนังของ BG เป็นเวลา 2 ฤดูกาล แล้วกลับมาร่วมทัพเดอะแรบบิท และอยู่ในชุดแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 อีกด้วย ต่อมาในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ได้ย้ายไปเล่นลุยไทยลีก 2 กับเชียงใหม่ FC แบบยืมตัว พร้อมติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลีย หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาได้กลับมาซ้อมช่วงปรีซีซั่นในถิ่น BG Stadium อีกครั้งก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปลุยศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้ากับเชียงใหม่ FC ในที่สุด ไทยกระหึ่มยุโรป 4 ลีกชั้นนำเดินหน้าคว้านิโคลัสมิเคลสันฟูลแบ็กขวาทีมชาติไทย นิโคลัสมิเคลสันแบ็กขวาจอมบุกทีมชาติไทยกำลังเนื้อหอมอย่างหนัก ล่าสุด 4 ทีมจากลีกชั้นนำยุโรปกำลังเร่งเดินหน้าเพื่อจะคว้าตัวแบ็กขวาตัวเก่งทีมชาติไทยรายนี้ไปร่วมทีม ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา และจะมีการปิดดีลในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ทันที โดย4ลีกชั้นนำยุโรปประกอบไปด้วยนอร์เวย์ สวีเดน อิตาลี และเนเธอร์แลนด์ สำหรับนิโคลัส มิเกลสันฟูลแบ็กขวาวัย 23 ย้ายจากสตอร์มกอสเซตทีมในลีกสูงสุดนอร์เวย์มาร่วมทัพ OB โอเดนเซ่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กเมื่อฤดูกาล 2021 และเขาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมมาตลอด 2 ซีซั่น เคยติดทีมชาตินอร์เวย์ร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์และมาร์ตินโอเดการ์ด 2 นักเตะชื่อดังระดับโลกมาแล้ว ก่อนปัจจุบัน นิโคลัสจะตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย 2 แผนเด็ด BG ปทุมเต็งแชมป์เหนือบุรีรัมย์ หลังจาก BG ปทุมยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งไทยลีกประกาศคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งทีมชาติไทย เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ จากนั้น BG ปทุมถูกยกให้เป็นทีมเต็งอันดับหนึ่งเหนือบุรีรัมย์ที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ทันที เปิด 2 แผนเด็ด BG ปทุมขึ้นเต็งแชมป์เหนือบุรีรัมย์ แผนแรกผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหมกองหลังสันติภาพจันง่อมเรนาโตเคลิตวิกเตอร์คาโดโซวัฒนากรสวัสดิ์ละคร กองกลางตัวรับสารัชอยู่เย็นและพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ตัวรุกเฟดดี้อาวาเรสธิรินแดงดาชนาธิป สรงกระสินธ์กองหน้าอีกอร์เซอร์เกเยฟ